สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านครับคลิปนี้มาตอบคอมเมนต์เพื่อนๆเหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยเหมือนทุกเหมือนเช่นทุกวันนะครับก็มีเพื่อนๆถามเข้ามานะครับในคำถามนี้ก็ยังเอะใจอยู่นิดนึงนะครับแอบแปลกใจอยู่นะครับเพื่อนๆถามเข้ามาบอกว่ารถเวฟร้อยมีคลัตช์มือนะครับขับอยู่ดีๆจากเกียร์สี่กระโดดไปเป็นเกียร์ว่างเอ๊นะครับเวฟร้อยนี่มันไม่มีคลัตช์นี่หว่าไปแปลงคลัตช์มาหรือเปล่าเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นเวฟแซดนะครับทุกท่านนะครับแล้วก็มีอีกหลายคอมเมนต์อีกหลายคำถามที่ถามเข้ามานะครับบอกว่า ผมขับรถอยู่ดีๆนะครับเวลาผมจะเล่นคลัตช์ที่เกียร์สี่นะครับจะเล่นคลัตช์ที่เกียร์สี่พอกดลงไปปั๊บนะครับกลับกลายเป็นเกียร์ว่างเฉยเลยนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับที่ถามเข้ามากันเยอะๆเนี่ยนะครับก็เป็นในสไตล์ของรถ Honda แทบจะทั้งหมดเลยนะครับเอานะครับเบื้องต้นนะครับเรามาดูตรงนี้ก่อนเมื่อเพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า อ่า จากเกียร์สี่นะครับจากขับรถอยู่ดีๆที่เกียร์สี่นะครับเกียร์กระโดดไปเป็นเกียร์ว่างนะครับในขณะที่ใช้ความเร็วสูงเอ๊ะนะครับอ่าอันนี้เราไม่เห็นหน้างานด้วยนะครับเราไม่ได้เป็นคนขับนะ มีอ่าเวลาที่รถมันเปลี่ยนเกียร์เองเนี่ยไฟเกียร์มันเปลี่ยนไปด้วยหรือไม่นะครับอ่าอันนี้ผมไม่รู้แต่ถ้า อ่าผมคิดว่ามันเป็นไปไม่ได้นะครับในส่วนตัวผมว่ามันเป็นไปไม่ได้ถ้าเราขับรถอยู่ดีๆที่เกียร์สี่แล้วนะครับรถของเราจะกระโดดข้ามไปเป็นเกียร์ว่างนะครับอ่ามันเป็นไปไม่ได้อย่างไรให้เพื่อนๆมาดูตรงนี้นะครับตรงนี้ที่เพื่อนๆเห็นก็คือก้ามปูเขี่ยเกียร์นะครับก้ามปูที่เราใช้ในการเข้าเกียร์นะครับ ส่วนตรงนี้นะครับจะเป็นตัวล็อกเกียร์นะครับหรือว่าล็อกเฟืองดาวนะครับเฟืองดาวนะครับอ่ามองมุมนี้ไม่รู้จะเห็นด้วยหรือเปล่านะครับเฟืองดาวนะครับ สปริงนะครับสปริงที่มาล็อกเฟืองดาวตรงนี้นะครับ อ่าผมเชื่อว่าเพื่อนๆหลายๆท่านไม่สามารถเอามือง้างได้นะครับเอามือง้างไม่ได้เพราะว่าสปริงมันแข็งแล้วก็สปริงตัวใหญ่นะครับ สปริงตัวนี้เป็นตัวล็อกตำแหน่งของเกียร์นะครับของรถอ่าของรถทุกคันนั่นแหละนะครับอ่าจะมีเฟืองดาวอยู่ตรงนี้นะครับมันจะมีตำแหน่งล็อกเกียร์อยู่นะครับ ถ้าเราขับรถอยู่ดีๆนะครับ ถ้าเราขับรถอยู่ดีๆเราไม่ไปกดคันเกียร์นะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่เฟืองดาวมันจะพลิกด้านนะครับมันจะกระโดดข้ามร่องไป นะครับมันเป็นไปไม่ได้ที่รถของเรานะครับจะเปลี่ยนเกียร์เองโดยอัตโนมัตินะครับเพราะว่าไอ้สปริงตัวที่บังคับเฟืองดาวตรงนี้นะครับขนาดเราไขควงเขี่ยมันยังรู้สึกว่าแข็งเลยเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับแข็งมากนะครับสปริงตัวนี้นะครับไม่ใช่ว่าสปริงอ่อนนะ แล้วทีนี้ไอตัวกระปุกเกียร์เนี่ยมันจะเป็นร่องซิกแซกซิกแซกเหมือนลายดอกยางรถเลยซิกแซกซิกแซกเลยนะครับมันก็บังคับไว้อยู่แล้วว่า อ่าถ้าเรานะครับต่อให้เราเอาตัวนี้ออกนะครับเราเอาประแกมาหมุนเนี่ย มันก็จะหมุนไม่ไปนะครับ หมุนไปยากมากเลยเราต้องหมุนเฟืองเกียร์ไปด้วยมันถึงจะอ่าสับร่องเปลี่ยนเฟืองเกียร์ให้เรานะครับ ดังนั้นในเคสแรกที่เพื่อนๆนะครับอ่าถามเข้ามานี้นะครับผมมองไปในตำแหน่งอื่นนะครับในตำแหน่งที่ว่าหนึ่งละรถของเรามีการไปดัดแปลงชุดคลัตช์มานะครับ การที่รถของเรานะครับน่าจะไปทำการดัดแปลงชุดคลัตช์มาหรือว่ารถเดิมก็แล้วแต่นะครับอาจจะเป็นรถเดิมก็เป็นไปได้รถ standard ก็เป็นไปได้ในมุมมองของผมผมมองว่าเวลาที่เพื่อนๆขับไปนั้น นะครับในขณะที่เราขับไปด้วยความเร็วสูงนะครับลูกปืนของชุดคลัตช์นะครับลูกปืนของชุดคลัตช์มันหลวมมันคลอนนะครับเวลาที่เครื่องยนต์มันหมุนนะครับมันจะผลักดันผลักดันให้เพลาถอยหลังออกมานะครับพอเพลาถอยหลังออกมาชุดลูกปืนกดคลัตช์อยู่ตรงนี้ถูกต้องไหมนะครับแรงดันจากชุดเฟืองเกียร์นะครับมันจะดันให้ชุดคลัตช์ออกมายันกันกับกลไกกดคลัตช์ทำให้นะครับเกิดอาการคลัตช์ลื่นพอคลัตช์ลื่นแล้วรอบเครื่องมันจะสูงขึ้นนะครับอ่าพอคลัตช์ยันคลัตช์ลื่นนะครับรอบเครื่องมันจะสูงขึ้นเราก็เลยมองว่า อ่ารถมันเปลี่ยนไปเป็นเกียร์ว่างเองหรือไม่ทีนี้พอยกคันเร่งหรือว่าบีบคลัตช์นะครับมันดันกลับนะครับมันดันกลับนะครับทีนี้มันก็ขับได้เป็นปกติพอรอบสูงอีกมันก็เป็นอีกนะครับในส่วนนี้ผมมองว่าเป็นที่ชุดเพลากับชุดคลัตช์นะครับชุดเพลามันอาจจะมีอาการหลวมนะครับอ่าชุดเพลาอาจจะมีอาการหลวมโยกซ้ายโยกขวาได้นะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งนะครับผมมองไปที่การเปลี่ยนแผ่นคลัตช์แผ่นคลัตช์มันมีความหนา นะครับแผ่นคลัตช์มันหนาเกินนะครับบางทีชามคลัตช์มันถอยหลังออกมามันมาชิดกันกับชุดกลไกกดคลัตช์นะครับอ่าบางทีเราอาจจะไปตั้งคลัตช์ชิดเกินไปนะครับเวลาร้อนมันขยายตัวนะครับมันมาดันกันนะครับมันก็เกิดอาการ อ่าคลัตช์ลื่นนะครับรอบเครื่องมันสูงขึ้นรอบเครื่องมันร้องมันค้างเราก็เลยมองว่า อ่าเป็นที่เกียร์มันกระโดดข้ามไปเกียร์ว่างหรือเปล่านะครับอันนี้ก็คือจุดที่ผมสงสัยมากที่สุดนะครับที่เหลือก็คงเป็นขั้นตอนของการประกอบชุดเกียร์ใส่แหวนรองเกียร์ผิดหรือไม่นั่นเองนะครับที่ผมสงสัยมากที่สุดเลยนะครับ ทีนี้นะครับในคอมเมนต์อีกหนึ่งคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า เวลาขับอยู่ดีๆจะเล่นคลัตช์นะครับจะเล่นคลัตช์แล้วทีนี้เวลาเข้าเกียร์ เวลากดกดเกียร์ลงไปนะครับจะเล่นคลัตช์เนี่ยหรือว่าเวลายกคันเร่งแล้วอยากจะกดคลัตช์ให้รถมันไหลไปในขณะที่อยู่เกียร์สี่แต่ทีนี้รถมันเป็นรถเกียร์วนนะครับรถเกียร์วนนะครับพอกดลงไปปั๊บรถเป็นเกียร์ว่างนะครับมันจะเกิดจากสาเหตุอะไรว่างั้นนะครับที่ถามเข้ามาอ่ะผมอยากให้ อ่าเพื่อนๆไปดูนะครับอีกตัวหนึ่งที่จะทำให้รถของเรานะครับอ่าเวลาเล่นคลัตช์แล้วมันเปลี่ยนเกียร์จากเกียร์สี่ไปเป็นเกียร์ว่างให้เพื่อนๆไปทำการตรวจเช็คตรงนี้ก็แล้วกันนะครับ ครับทีนี้เราก็มาต่อกันภายในห้องเกียร์นะครับโดยปกติแล้วห้องเกียร์ของรถทุกรุ่นทุกชนิดก็จะเป็นลักษณะแบบนี้โดยเฉพาะรถที่มีลักษณะเกียร์วนนะครับก็คือเหยียบหน้าไปเรื่อยๆนะครับกดด้านหน้าหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับพอรถหยุดแล้วก็ กดจากเกียร์สี่ไปเป็นเกียร์ว่างและได้เลยนะครับโดยที่ไม่ต้องกดคันเกียร์ย้อนกลับหลังนะครับทุกท่านนะครับ ในรถที่นะครับเป็น รถเกียร์วนนะครับจะมีกลไกนะครับสำหรับล็อกเกียร์อยู่นะครับ ในลักษณะการทำงานของกลไกก็คือล็อกเกียร์สี่ไว้นะครับในขณะที่ รถยังเคลื่อนที่อยู่นะครับเขาจะล็อกเกียร์สี่ไว้ไม่ให้กระโดดไปที่เกียร์ว่างนะครับทีนี้พอรถนะครับหยุดทำงานนะครับหรือว่ารถหยุดนิ่งนะครับเราถึงจะทำการเปลี่ยนเกียร์ได้ก็คือไอตัวเหล็กงองอที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นั่นแหละนะครับที่ผมหมุนเล่นอยู่เนี่ยนะครับมันก็จะมีเหล็กงองออยู่ตัวหนึ่งนะครับที่นะครับทำหน้าที่นะครับเป็นตัวล็อกกลไก นะครับล็อกกระปุกเกียร์ไม่ให้กระโดดจากเกียร์สี่ไปเป็นเกียร์ว่างนะครับในขณะที่เราขับรถนั่นเองนะครับ แต่ทีนี้นะครับสปริงของชุดกลไกตรงนี้นะครับหรือว่าความฝืดของชุดกลไกนะครับ มันไม่ฝืดให้เวลาที่เกียร์เราหมุนนะครับกลไกก็จะไม่เหวี่ยงหรือว่าไม่หมุนไปล็อกกระปุกเกียร์นั่นเองนะครับเพื่อนๆแล้วก็นี่แหละนะครับวิธีการนะครับสำหรับรถ Honda ถ้าเราประกอบเราก็จะเอาชุดกลไกนะครับกดเกียร์ออกมาไว้ด้านนอกลักษณะแบบนี้นะครับถ้าหากว่าใครเอาชุดกลไกล็อกเกียร์นะครับเอาไปวางไว้ข้างในหรือว่าเอาม้วนไปผิดตำแหน่งนะครับแน่นอนครับเวลาที่เราประกอบเครื่องเข้าไปเวลาที่นะครับเราขับรถเนี่ยมันก็จะไม่เหวี่ยงมาล็อกกระปุกเกียร์นะครับทุกท่านดังนั้นท่านที่ถามเข้ามานะครับว่าเวลาเล่นคลัตช์เกียร์สี่แล้วนะครับเกียร์รถนะครับจากเกียร์สี่กระโดดไปเป็นเกียร์ว่างน่าจะเกิดจากชุดกลไกตรงนี้นะครับไม่มีความฝืดสปริงดึงรั้งขาดหรือว่าอาจจะประกอบผิดนะครับทุกท่านก็ให้ผ่าเครื่องทำการตรวจเช็คด้วยก็แล้วกันเอานะครับคลิปนี้ตอบสองคอมเมนต์เพียงเท่านี้สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี ครับ